วันนี้ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ ครบรอบวันเกิดพี่อะตอม หก ขวบค่ะ ยังไม่ตื่นกันเลย
เหยียบเท้า
เราก็เตรียมชุดสังฆทานนะคะ เพื่อที่จะไปทำบุญในวันพรุ่งนี้นะคะ ทั้งหมด สิบ ชุดนะคะ
โอ้ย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 พี่แต้ม
เอาดิมันโชยุสิ
ใหม่ เอาให้ครบ อันนี้สีฟ้ายังไม่ได้เลยกำลังนี้เออเนี่ยสีฟ้าใส่ยังคะแตมนั่นแหละลูก อ่าฟ้าไปข้างหลังเนี่ยอารมณ์ไม่พอไม่ต้องเปิดอีกใช่ไหม
ผัดไทยกุ้งสดนะคะ ให้พ่อทอมนะคะ เรามาทำบุญวันนี้นะคะ เนื่องในโอกาสวันเกิดพี่ตอมนะคะ ครบรอบ หก ขวบ แล้วก็พ่อทอมนะคะ จากพวกเราไป หกสิบ วันค่ะ
อันนี้ ไปตรงนู้นไปตรงคุณย่าไปตรงพี่ตอมโน้นไปอยู่ตรงนี้ก็บังกล้องหมดแล้ว
นี่มานี่ตอม
ตอมย่าเรียก
ย่าจะแต่ตอมไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจะมีคนก่อน
ให้ย่าให้ย่าให้ตอม แล้วก็หนูไปถือให้แม่จะเป็นสีนะ
แล้ววันนี้เป็นวันเกิดพี่ตอมนะคะ ย่าก็มีของขวัญให้พี่ตอมนะคะ เป็นเงินแล้วก็สร้อยคอทองคำด้วยเนาะ แต่ดูพี่แตมนะคะว่าจะได้หรือไม่ได้
เออ
อุ้ยทำไมมีคนละอันเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมมีคนละอันเลยอะคะ
เขามาขอก่อนวันเกิดตัวเองเห็นไหม
แล้วเดี๋ยววันเกิดตัวเองตัวเองก็จะเอาอีก
ตัวเองก็
ไหนดูซิอะไรนะย่าให้อะไรในกล่องในกล่องคืออะไรอะคะแตมแตมมาดูซิมาในกล่องคืออะไร
สวยๆค่ะ
มาดูเร็วมาดู
เพราะนี้ฝานั่นหล่นไป
คืออะไรคะ คือสร้อยทองเหรอ
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวออกมาสิลูก
จ้าแตมอย่าเอาออกมาลูก
งานจบแล้วนะคะ เรามีคนล้างจานเป็นยายอ้อมพี่ทานแล้วก็ตอมแตมนะคะ
เอ๊ะไปข้าวมาจากไหนธรรมดาย่าว่าจะ เอาถาดมาล้างพี่แตงพี่ตอมพี่ทัน ให้มีสารเนาะเดี๋ยวที่เหลือให้ยายทำก่อน ยายมีเดี๋ยวเดี๋ยวหล่น
แตมช่วยหรือแตมป่วนแตม
แต่ปวน
พอแล้วพี่ทันเกี่ยวหมดแล้ว
ยังยังไม่หยุด
ยังอีก
ยังไม่หยุด
พอแล้วค่ะลูกเดี๋ยวโทรศัพท์เปียกหมดเลย
เก่งมาก
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ภารกิจเสร็จสิ้นนะคะ พวกเรามีมากันลุงท็อปนะคะ ย่า ตอมแตม
โอ้ได้
แม่อุ้มพี่ทัน
ได้น้ำมนต์หลวงพ่อมา
แล้วก็ยายอ้อมนะคะ ก็ ส่งมอบความสุขให้ทุกๆคนด้วยนะคะ ในวันคล้ายวันเกิดพี่อะตอมวันนี้ค่ะ
ตัวเองยังจะเอาตัวไม่รอดจะพยุงย่า
โอ้ดูพริกเขานะลุงท็อป
ลืมกด subscribe ตรงหน้าด้วยนะครับ ครับ อย่าลืมกด subscribe ตรงหน้าด้วยนะครับ ครับ อย่าลืมกด subscribe